มาแซวมีคนมาแซวบอกว่าป้าอยากลง ป้าอยาก
น้ำตาลปะ
อะไรนะ อยากดังเหรอ
ตาลก็ไม่เอา
เออ
อ่ะเออ วันนี้ถ่ายใหม่วันนี้ถ่ายใหม่
คนดูต้องห้าพันคนเลย
ใช่ใช่วันนั้นคนดูห้าพันคนป้า
เออ ก็รับ
ปูปลาร้า
ปานกลาง
จ้า ยังจ้า
ป้าอยากลง TikTok ไง
ป้าอยากลง TikTok เดี๋ยวหนูไปลงให้
เออ ลงให้ทีบอกป้าป้าอยากขายได้เยอะๆอยากลง TikTok
อ๋อ ลง TikTok นะ
ไปดีไหมจ๊ะ จิ้มไม่มาล่ะ
ลงเฟซบุ๊กก่อนนะป้านะ
เสร็จเลยจ้ะ
นานปะ
ไม่นานต่อไปเลย
มาดูส้มตำมาดูลุงทำอะไรนะ อันเนี้ย น้ำตกใช่ปะ
จ้า
อย่างนี้มันต้องไลฟ์สดไปไง
โหป้าอยากไลฟ์สดเหรอ
อืมทำอะไรที่มันที่แบบคนดูเยอะๆอะอะไรก็ได้
อ๋อได้ได้ งั้นงั้นหนูลงคลิปนี้ก่อนเลยไหมรอบหน้าหนูมาทำไลฟ์สดให้ป้า
ได้ค่ะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวลง TikTok ให้ด้วย
ค่ะ ให้คนดูเยอะๆเข้ามาดู
นี่คือเรา
เข้ามาซื้อเยอะๆ
น่ากินนะเนี่ย
ไม่ใช่ดูเฉยๆแกเข้ามาซื้อด้วย
<laughs> โอ้ป้าหนูอะลงพิกัดให้ป้าด้วยนะว่าป้าอยู่ไหน
เหรอ
เออ บอกด้วยว่าตลาดไหน เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกใหม่ เดี๋ยวบอกใหม่ ตลาดนัดวัดพระธาตุ
ตลาดนัดวันศุกร์ก็อยู่หน้าซีเจก็อยู่วันนั้นหน้าตลาดใช่ป่ะ
ใช่วันนั้นหน้าตลาด
หากินหลายที่นะ
อันนี้ อันนี้หน้าหน้าแม่ค้านะคะป้านางค่ะ
ป้านาง
ป้านางอยากดังกับป้านางบอกอยากอยากให้คนมาดูเยอะๆป้านางอยากดัง
ป้านางอยากดัง เข้าใจไหม
อันนี้นะ ส้มตำเนี่ยหน้าร้านเดี๋ยวให้ดูนิดนึงอ่ะ
เออ
นี่นะคะส้มตำ
เมื่อกลางวันเนี่ยคนเดินสายบุญมาพักโรงแรมมาซื้อส้มตำป้าว่าวิ่งหารถส้มตำเขาบอกว่าป้านางป้านางใช่ป้านางมันบอกใช่หนูมาอยู่หลายวันแล้วหนูเดินสายบุญทอดกฐินพูดนี้นะเนี่ยก็มาซื้อส้มตำมาสามอย่างเขาให้มามันก็มันก็ไลฟ์สด
เจ๊นางค่ะ นอกจากส้มตำมันก็จะมีน้ำตก
หนูก็หาตังค์มาให้เลย
ลาบหมู
ตามเรียบร้อยไป
มีตำเส้นเล็กด้วย
ตำเส้นเล็กด้วยสารพัดตำค่ะ
เขาบอกว่าคนที่ทำทำบุญกับป้านะป้าจะป้ามันได้ยินว่าป้าจะทำบุญเออถวายส้มตำกฐินวัดพระใช่ป่ะบอกใช่เขาบอกเขาพักโรงแรมห้องนี้
ตำข้าวโพด ซุปหน่อไม้
ไม่อะมัดไว้เนี่ยมัดแยกเป็นห้องเลยเออ เออว่ะตั้งแต่วันนี้เก๋นี่หรือเปล่า
อะไร
วันนี้มีคนมาทำบุญฉันฉันจะเลี้ยงกฐินไงวันที่สองวัดพระธาตุอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออบอกเขาเลยบอกเขาเลยเขาลง TikTok ไปมากินฟรี
อ่ะอ่ะอ่ะ
มากินฟรีนะจ๊ะเลี้ยงกฐินวันที่สองวัดพระธาตุจ้า ส้มตำเจ๊นางเลี้ยงฟรีจ้า
อ๋อ
เต่าไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เสร็จนะป้านะ เดี๋ยวหนูให้ป้าลงเดี๋ยวหนูอันนี้ก็ได้
รู้ท่าเองเรื่องป้าไม่ลงไม่เป็น
หนูลงให้ป้าไง หนูลงให้ป้าไง
เออ
ของหนูวันที่สิบหัวแม่ตุ้มจ้า ไข่เอ้ยไข่ทอดเอ้ย
<laughs>
อ่ะ
เปลือกไข่เต่า
อ๋อไป
เปลือกข้าวโพดไข่เต่าจ้า
ไปเต้นหน้านะ
ไม่ได้เลี้ยงนะ
เขานัวอย่าลืม
อย่าลืมเต้นนะ
หนูไม่ได้เลี้ยงหนูเดินหากิน
เดินหากิน
วันนี้เราสั่ง
อะไรจ๊ะ
นับเส้น
ส้มตำไข่ปูป้าใส่ปลากรอบด้วยนะคะ
จ้าแป๊บนึงเดี๋ยวทำ ตก
อันนี้หน้าร้านป้าค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำ
อันนี้ของเจ๊เขาเขามีอะไรบ้าง
สารพัดตำ
อย่างเดียว
บอกว่าตายทำไมเจ๊ให้ตังค์เยอะจังหนูเดินสายบุญวันที่เจ็ดหนูจะมาทอดที่ วัดเดิมบาง